ล้อแม็กครับผมล้อแม็กตัวนี้ให้มาแล้วใครที่คิดว่าเออซื้อรถมือสองไปเปลี่ยนแม็กตัวนี้ไม่ต้องได้แม็กสวยๆอย่างนี้เลยครับสีดำโดนใจทุกคนแน่นอน ราคาป้ายเราตั้งอยู่ หกแสนห้าหมื่นเก้าพัน บอกเลยว่าอย่าท้ายคลิปผมมีส่วนลดให้เออราคาจะไม่เหมือนในป้ายนะถูกกว่า ตัวนี้นะผม Honda Civic นี่ขึ้นชื่อเรื่องแอร์ของเขานะเปิดแป๊บเดียวปุ๊บมันจะเย็นทั่วทั้งคันเลยนี่เรียบร้อยเบาะนั่งเนี่ยเมื่อกี้ตูนปรับถอยหลังมาค่อนข้างเยอะแล้วเนี่ย เข่ายังเหลือเป็นคืบเลยหัวไม่ติดอยู่แล้วแน่นอน เปิดไฟเลี้ยวตึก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 อ่ามองฝั่งนี้นะครับไม่มีมอไซค์มาแทรกเลี้ยวครับขึ้นเนินนิดนึงขึ้นเนินนิดนึง อ่ะเป็นไงนุ่มหนึบนุ่มหนึบ รถปี สองพันสิบเก้า วิ่งแค่ สองหมื่นห้าพัน โลเท่านั้นกับ Honda Civic 1.8 EL ปี สองพันสิบเก้า ครับผม ตัวนี้เป็นโฉม Minor Change แล้วเรียบร้อย สภาพนี่คือแบบเดิมสุดๆนะครับ แถมแม็กนะครับผมอย่างสวยเลย แล้วเดี๋ยวเราจะมาดูกันว่าเขามีตำหนิหรืออะไรบ้างไหม ไปดูกันครับ มาเริ่มกันที่หน้ารถนะครับ ตัวนี้นี่โฉม Minor Change แล้วก็จะมี กระจังหน้านะครับที่เป็นคิ้วโครเมียมอย่างนี้มาให้อ่านี่คือความแตกต่างจากตัวเดิมนะ ถัดมาครับผมกระจังหน้าเป็นโครเมียมอยู่แล้ว ถัดมานี่ ล้อแม็กครับผมล้อแม็กตัวนี้ให้มาแล้วใครที่คิดว่าเออซื้อรถมือสองไปเปลี่ยนแม็กตัวนี้ไม่ต้อง ได้แม็กสวยๆอย่างนี้เลยครับสีดำโดนใจทุกคนแน่นอน ถัดมาอีกครับผมจุดเด่นของตัว Minor Change ปี สองพันสิบเก้า Honda Lane Watch เวลาเราเปิดไฟเลี้ยวปุ๊บเขาจะแสดงผลที่หน้าจอนะครับเดี๋ยวตอนทดลองขับเดี๋ยวเราเล่นให้ดูว่ามันจะแสดงยังไงมาลองดู ขอบประตูกันหน่อยนะครับแอบแน่นนะเนี่ยนี่ตัวนี้ไม่เคยผ่านการทำสีครับลองดูได้เลย อ่านี่คือจุดเม็ดอาร์คที่แสดงถึงการว่าถ้าเกิดมันขึ้นทุกเม็ดเนี่ยปกติเนี่ยก็คือไม่เคยถอดทำสีครับนี่ รอย นี่ mark color ของเขา นี่ แน่นอนชัวร์ครับผมแล้วก็นี่ แผ่นเพจตัวรถเขาจะระบุเลขเครื่องเลขตัวถังไว้ตรงนี้นะครับเราสามารถตรวจสอบนะฮะให้ตรงกับสำเนาได้เนี่ยพวกนี้ ถัดมาบานหลังเราจะพาดูให้ครบทุกบานเลย อันนี้แน่นจริง <laughs> อึ๊บอืม เขาก็จะเรียงนะฮะเป็นเม็ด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 สวยๆอย่างนี้เลยครับ แล้วในส่วนของเชื้อเพลิงคันนี้ครับผมเป็นใช้น้ำมันเบนซินนี่ รองรับจนถึง อี แปดสิบห้า เลยครับ อ่าประหยัดน้ำมันแน่นอนช่วย save ค่าน้ำมันไปได้หลายตังค์เลย ตัวนี้อ่ามีสปอยเลอร์หลังมาให้แบบเดียวกับตัวท็อป อาร์ เอส เลยครับ ลองดูด้านในกันหน่อย นี่ ด้านในครับลึกๆอ่าเช่นเคย Civic เนี่ยเป็นรถที่มันค่อนข้างจะยาวใช่ไหมพอมันยาวปุ๊บ ไม่ต้องกลัวเลยว่าจะใส่ของได้น้อยตัวนี้มันได้เยอะๆเลยฮะแล้วก็ในส่วนของ ตัวถังด้านหลังครับผมนี่ รอยยาแนวอะไรต่างๆนี่ อยู่เดิมๆเลยของโรงงานมาจะเป็นอย่างแบบนี้ครับผมยางอะไหล่พวกอุปกรณ์แม่แรงมีให้ครบครับผมแล้วก็ดูในส่วนของพวกน็อตพวกนี้หน่อยไหมอืมพวกรอยอะไรต่างๆน็อตเดิมนี่พวก ขอบตะเข็บพวกนี้ฮะ ตรงนี้ จิกเนี่ยจิกต้องลงนะจิกต้องลงนะเออ มาประมาณนี้มาบานที่สามครับผม เม็ดอาร์คเม็ดอาร์คฟืบ งาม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  อยากหารถที่มันทำสีมาให้ดูเหมือนกันนะว่ามันดูแล้วมันเป็นไงแต่ว่าเต็นท์เราไม่มีไงเออ <laughs> รับประกันนะฮะเรื่องรถทำสีมาเนี่ยไม่ค่อยเอาเข้ามา ชวิง นี่ฮะ ตรงนี้ของเขา สบายใจ แล้วก็เพิ่มเติมอีกจุดหนึ่งครับผม mark color ของเขาจากโรงงานแต้มสีเขียวตรงนี้ เพราะว่าถ้าเกิดไปอู่ไม่ว่าจะซ่อมห้างซ่อมอู่ต่างๆถ้าเกิดเก็บงานสีเนี่ยเขาจะไม่แต้มซ้ำนะอันนี้คือแต้มเดิมของเขา โอเคประมาณนี้ครับภายนอกเดี๋ยวเราไปดูภายในกันว่าจะสวยกิ๊บเหมือนภายนอกหรือเปล่าจะไปครับตัวนี้นะผม Honda Civic นี่ขึ้นชื่อเรื่องแอร์ของเขานะเปิดแป๊บเดียวปุ๊บมันจะเย็นทั่วทั้งคันเลยนี่เรียบร้อย หน้าจอสัมผัสครับผมตัว Minor Change เนี่ยก็จะเพิ่มปุ่มด้านข้างเนี่ยให้เป็นแบบปุ่มกดขึ้นมานะเพราะว่าไอตัวเก่าที่เขาทำมาแบบสัมผัสตรงด้านข้างอ่ะมันจะสัมผัสยากเขาก็เลยเปลี่ยนมาแค่สัมผัสแค่ตรงหน้าจอแล้วปุ่ม Home Audio ต่างๆให้เป็นปุ่มกดดีกว่าอ่า นะครับสังเกตได้ว่าพวกสกรีนปุ่มต่างๆไม่มีลอกนะครับอืมอันนี้คือกุญแจของเขาก็เป็นกุญแจรีโมทนี่ แล้วก็เดี๋ยว เสริมอีกนิดนึงนี่พวกเลขเครื่องเลขตัวถังเมื่อกี้ที่เราโชว์ให้เห็นข้างรถอะ ลองเช็คได้เลยครับผมตรงกันหมดเลย เอ็ม อาร์ เอช เอฟ เนี่ยพวกนี้ อ่า ราคาป้ายเราตั้งอยู่ หกแสนห้าหมื่นเก้าพัน บอกเลยว่าอย่าท้ายคลิปผมมีส่วนลดให้เออราคาจะไม่เหมือนในป้ายนะถูกกว่า มากลับมาที่ส่วนสภาพกันบ้างครับพวงมาลัย ไม่มีลอกครับผมฝั่งซ้ายจะเป็นพวก multifunction สามารถกดปุ่มนี้เพื่อพูดใส่พวงมาลัยได้ครับผมเวลาเราจะรับสายโทรออกอะไรพวกต่างๆนานาฝั่งนี้มี cruise control ครับฝั่งขวา ตัว อี แอล จะยังไม่มี Paddle Shift นะครับผมแต่ก็ไม่ได้มีผลอะไรต่อการขับขี่ขนาดนั้น เกียร์ก็เข้าง่ายตามสไตล์นะของ Honda มีปุ่มเบรกโฮ เบรกมือไฟฟ้า มีโหมด Econ นี่แล้วก็มาดูในส่วนของเรื่องเบาะกันบ้าง เบาะตัวนี้ก็จะเป็นสีดำครับผม นี่เป็นหนังล้วนนะทุกคน ไม่มีรอยแตกไม่มีรอยย่น คุ้มสบายใจแล้วก็ของคนขับเพิ่มเติมก็จะเป็นเบาะไฟฟ้าแบบปรับไฟฟ้านะครับแปดทิศทาง เออ ก็จะประมาณนี้คร่าวๆในส่วนของออปชั่นต่างๆที่เขาให้มาครับในตัวนี้เดี๋ยวเราไปดูที่นั่งด้านหลังกันบ้างดีกว่าว่ามันนั่งสบายไหมในโฉม เอฟ ซี ตัวนี้ไปครับตอนนี้ตูนก็นั่งอยู่ในที่นั่งตอนหลังนะครับผมอย่างที่บอกตัวนี้ Honda Civic มันยาวรถมันยาวมากเบาะนั่งเนี่ยเมื่อกี้ตูนปรับถอยหลังมาค่อนข้างเยอะแล้วเนี่ย เข่ายังเหลือเป็นคืบเลยหัวไม่ติดอยู่แล้วแน่นอนแล้วก็นี่ มีช่องวางแก้วน้ำมาให้สองช่องตรงนี้ก็วางแขนพักแขนนั่งได้ปกติเลยครับผม ถามว่านั่งสามคนได้ไหมนั่งได้ครับเก็บตรงนี้ไป นี่คนตัวเล็กก็นั่งตรงกลางคนตัวใหญ่หน่อยก็นั่งสองฝั่งนี่ซุ้มนี้ก็ไม่ค่อยสูงมากนั่งได้ครับผม นี่ ส่วนสภาพเบาะหายห่วงอยู่แล้ว นะ มันมีคนเคยนั่งจริงปะเนี่ย <laughs> อย่างว่าครับผมคันนี้ไม่แค่ สองหมื่นห้าพัน กิโลอย่างที่ผมกล่าวไปเมื่อตอนต้นคลิปมันก็น่าจะแทบไม่ได้มีคนนั่งหรอกเนาะ แถมยังมีช่องนะครับสำหรับไว้ใส่คาร์ซีทได้ด้วยนะครับทั้งซ้ายและขวาเลยตัวนี้ส่วนตัวบอกเลยว่า Civic เอฟ ซี เนี่ย เซลตูนใช้เองส่วนตัวครับผมแล้วก็ติดคาร์ซีทให้ลูกด้วยเออสะดวกสบายครับถัดไปเดี๋ยวเราไปดูห้องเครื่องกันดีกว่านะครับผมว่าเครื่องเขาให้เครื่องอะไรมาแรงม้าเท่าไหร่แล้วก็สภาพเป็นไงไปดูกันครับตอนนี้ตูนก็มาอยู่หน้าห้องเครื่องของเขานะครับผมตัวนี้เครื่องบอกเลยว่าให้มาเป็น หนึ่งพันแปดร้อย ซีซี หนึ่งร้อยสี่สิบเอ็ด แรงม้าที่ หกพันห้าร้อย รอบต่อนาทีบอกเลยว่า จี๊ดจ๊าดมากๆสำหรับแรงขับของเขาสภาพนะฮะเครื่องแห้งๆใหม่ๆเลย ตัวนี้ก็จะเป็นเครื่องเดียวกับตัวโฉมก่อนอืม แล้วก็จะมีการปรับปรุงในส่วนของห้องเครื่องต่างๆให้มันยัดอะไรให้มากขึ้นนะโดยส่วนของ เบ้าโช้คครับผมตัวนี้ก็เบ้าโช้คเดิม ถัดมาตรงโครงสร้าง ต่างๆไม่เคยถอดนะครับผม พวก mark color ต่างๆนี่ลองดูทุกคน เดิมๆเลยเนี่ยของของโรงงานของเขานะ Honda นะก็จะประมาณนี้นะ ฝากระโปรงก็ฝากระโปรงเดิมด้วยครับนี่มีหมอกให้ด้วยแห่ไม่ใช่นะฮะมอก เออ ถ้ามันไม่ใช่ของศูนย์นะส่วนใหญ่อะมันจะไม่มีสติกเกอร์ตัวนี้ให้กับถ้าเกิดถอดทำสีมาเขาก็จะลอกสติกเกอร์มอกออกนะ โอเคก็จะประมาณนี้สำหรับห้องเครื่องต่อไปเราไปเช็คช่วงล่างกันดีกว่าไปเช็คช่วงล่างเสร็จแล้วก็ไป TESTDRIVE กันครับทุกคนไปเดี๋ยวเรามาดูในส่วนของช่วงล่างเขากันนี่อย่างแรกเลยครับสปริง อ่าสภาพยังดีอยู่เลยพร้อมกับโช้คครับ อ่าช่วงล่างดีแน่นอนหายห่วงนะครับสภาพปีกนกต่างๆมาดูฝั่งนี้กันบ้างนี่ เดิมๆครับผมดีๆอันนี้เดี๋ยวฉีดน้ำล้างอีกสักหน่อยนะฮะก็น่าจะดีแล้วส่วนพวกแผ่นซับเสียงต่างๆเนี่ย แทบไม่ค่อยมีร่องรอยอ่ามีแค่ฝุ่นตามปกติครับผมสองฝั่งเลยนะ ไม่มีรอยขาดอะไรเลย แล้วก็นี่ฮะพวกแผ่นกันรอยใต้ท้องนี่ก็ฝุ่นล้วนๆนะพวกดินอะไรต่างๆนะฮะไม่มีรอยแบบไปขูดฟุตบาทอะไรมาหรอกนะอ่าปีกนกฝั่งนี้ครับผมทุกคน นี่แล้วก็พวกโช้คต่างๆยางไม่ขาดไม่ลอกอะไรเลยนะครับผม มาดูฝั่งขวากันบ้างฝั่งขวาตัวนี้ อ่า คือดีมากๆครับผมสบายใจหายห่วงแล้วในส่วนของช่วงล่างก็จะประมาณนี้เดี๋ยวเราไปลองขับกันดีกว่าไปอ่าเดี๋ยวเราจะไปทดลองขับกันเลยครับผมทุกคนเราอยู่ใน Civic คันนี้แล้วเรียบร้อยอย่างแรกครับแอร์เย็นมาก แอร์เย็นจริงๆ อันนี้เราไม่เชื่อมต่อบลูทูธนะ เราอัดเสียงกันอยู่ อ่าผ่านช่วงนะฮะลงเนินมาก็นุ่มนิ่มตามสไตล์ครับผม นุ่มนิ่มแล้วก็หนึบในตัวเข้าใจไหม <laughs> เนี่ยช่วงนี้ตรงนี้โล่งๆใช่ไหมจะลองเหยียบให้ดูสักนิดนึงอ่ะตัว S เลยตัว S เลย อืม มันก็จะมีความเร้าใจนิดนึงนะในโหมด S อะดีนี่เดี๋ยวเราลองเลี้ยวนะฮะ ตัวนี้มี Honda Lane Watch มาให้แล้วเหมือนเดิมครับผมตัว Minor Change ความคุ้มค่าของตัว Minor Change คือมี Honda Lane Watch มาให้ถ้าต่ำกว่าปี สองพันสิบเก้า มันไม่มีไม่มีนะโอเค ไป อืม ไงโอ้โห เหยียบมาเหยียบมา เหยียบมาเหยียบมาเลย เปิดไฟเลี้ยวตึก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 อ่ามองฝั่งนี้นะครับไม่มีมอไซค์มาแทรกเลี้ยวครับขึ้นเนินนิดนึงขึ้นเนินนิดนึง อ่ะเป็นไงนุ่มหนึบนุ่มหนึบ นี่เป็นไงทุกคนชอบไหม เดี๋ยวเราไปสรุปราคากันกับยอดผ่อนครับ ไปเดี๋ยวเรามาสรุปเจ้าตัวนี้กันนะผมสภาพโดยรวมผมให้เก้าเต็มสิบแล้วกันให้เก้าเต็มสิบเลยสำหรับสภาพรถตัวนี้ที่ผมชอบสุดๆเลยคือไมล์ไมล์น้อยมาก สองหมื่นห้าพัน กิโลเท่านั้นแล้วก็ในส่วนของราคานะผมในป้ายที่เราเห็นน่ะ หกแสนห้าหมื่นเก้าพัน บาทใช่ไหมใครดูจากคลิปนี้แล้วทักผมมาผมให้ส่วนลดทันที หนึ่งหมื่น บาทครับผมเหลือเพียง หกแสนสี่หมื่นเก้าพัน บาทโอ้โหว้าวมากๆกับส่วนลดกับไมล์ที่น้อยนะครับผมยอดผ่อนก็อยู่ที่ หนึ่งหมื่นสองพัน นิดๆเท่านั้นเองสำหรับท่านใดที่สนใจนะครับสามารถติดต่อตูนตามเบอร์ที่ขึ้นอยู่ข้างล่างนี้นะครับผมหรือแอดไลน์มาก็ได้คลิปหน้าจะเป็นรถอะไรฝากติดตามกันไว้ด้วยนะครับวันนี้ตูนขอตัวลาไปก่อนสวัสดีครับ
สนับสนุนโดย Car for Sure เว็บไซต์ค้นหารถมือสองคัดสภาพกว่า แปดพัน คัน ไม่ชน ไม่ท่วม เลขไมล์แท้ รับประกันซื้อคืนเต็มราคา คาร์ ฟอร์ ชัวร์ ดอท คอม